กลองยาวเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่มีอยู่หลากหลายในภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ แต่สำหรับกลองยาวสามตำบลเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรังค่ะ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่มีความกล้าแสดงออกและก็มีความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ โดยได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษค่ะในพื้นที่ของตำบลในควน ตำบลโพรงจระเข้แล้วก็ตำบลหนองบอค่ะ ในความว่าในประวัติความเป็นมานะคะ กลองยาวของชุมชนในจังหวัดตรังนะคะ มีรากฐานมาจากดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้ค่ะ และได้รับอิทธิพลจากศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ผสมผสานกับวัฒนธรรมภาคกลางค่ะ เดิมทีเนี่ยการตีกลองยาวมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในพิธีกรรมงานบุญงานมงคลต่างๆค่ะ เช่น งานบวช งานแต่ง งานเฉลิมฉลองในหมู่บ้าน ต่อมาได้รับความนิยมแพร่หลายมากๆค่ะ แล้วก็กลายเป็นศิลปะการแสดงที่ใช้กระบวนแห่ในการรำพื้นบ้านค่ะ
แกงพุงปลา เป็นอาหารใต้รสจัดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นแหล่งรวมอาหารปักษ์ใต้ รสชาติเข้มข้นและเผ็ดร้อน แกงพุงปลา มีรสชาติกลมกล่อม ครบรส ทั้งเผ็ด เค็ม เปรี้ยว และมีกลิ่นหอมของเครื่องแกงที่เป็นเอกลักษณ์ ลักษณะของแกงพุงปลา เป็นแกงใต้ที่มีน้ำขลุกขลิก รสชาติเข้มข้น มีพุงปลาเค็มเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งเป็นเครื่องปรุงรสที่ให้ความหอมและความเค็มแบบธรรมชาติ ใช้เครื่องแกงใต้ที่มีขมิ้นช่วยเพิ่มสีเหลืองสวยงามและลดกลิ่นคาวของปลา สามารถใส่เนื้อสัตว์หรือผักเพิ่มเติมได้ เช่น ปลาดุก ปลาทะเล หน่อไม้ มะเขือเปราะ หรือถั่วฝักยาว
มันยังคงไหลรินทุกค ก่อนจะนิทราทุกทุกค่ำคืนฉันคิดถึงเธอ มันยังคงได้ยินเสียงกล่อมที่ฉันคุ้นเคย ที่เธอเคยกล่อมยามนิทรา เหตุเช่นไหนเจ้าลมหนาวจึงพรากเธอไป เธอที่เป็นที่รักของฉันทั้งดวงใจ แล้วเมื่อไร เมื่อไร
จักสานไม้ไผ่บ้านชุมพอ เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวตำบลคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นชุมชนที่มีภูมิปัญญาในการนำไม้ไผ่มาประดิษฐ์เป็นเครื่องใช้ต่าง ๆ มาอย่างยาวนาน โดยผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่ของบ้านชุมพอมีความแข็งแรง ประณีต และยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ประวัติความเป็นมา ชาวบ้านชุมพอได้นำไม้ไผ่มาใช้ในการทำเครื่องจักสานมาตั้งแต่อดีต โดยมีจุดเริ่มต้นจากการผลิตเครื่องใช้ในครัวเรือน เช่น กระบุง ตะกร้า และภาชนะเก็บของ ต่อมาเมื่อผลิตภัณฑ์จักสานเป็นที่นิยมมากขึ้นจึงมีการพัฒนาและดัดแปลงให้มีความหลากหลายมากขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาด วัตถุดิบที่ใช้ ไม้ไผ่เป็นวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการจักสาน โดยในพื้นที่ตำบลคลองหอยโข่งมีไม้ไผ่หลายชนิด แต่ที่นิยมใช้ได้แก่ ไม้ไผ่ป่า มีความเหนียวและแข็งแรง เหมาะสำหรับทำเครื่องจักสานที่ต้องรับน้ำหนัก ไม้ไผ่บ้าน มีลำต้นเรียวเล็ก ใช้ทำผลิตภัณฑ์ที่ต้องการความอ่อนตัว เช่น ตะกร้า ไม้ไผ่สีสุก มีเนื้อเหนียวและยืดหยุ่น เหมาะกับงานจักสานที่ต้องการความละเอียด
นมนอบน้อมมาไว้วอนวางเสียนไต่ประทูเพียนส่องแสงเย็นธรรม อาจองค์ลำมาเนายังสถิต